อ่ะพี่เดชวันนี้เรามาศาล
ครับ ครับ
ตามนัดใช่ไหมคะ
วันนี้เป็นนัดคุ้มครองสิทธิ์นะครับ ซึ่งศาลเนี่ยท่านจะอธิบายให้ฟังว่าในสิทธิ์ของผู้เสียหายมีอะไร สิทธิ์ของเอ่อจำเลยในคดีมียังไงบ้างนะครับ แล้วแนวทางจะเป็นยังไงนะครับ เอ่อทั้งทางบวกและทางลบนะครับ แล้วก็อาจจะไปเจรจาในส่วนของอะไรที่ทำให้คดีเนี่ยจบลงด้วยดีทั้งสองฝ่ายนะครับวันนี้
ถือว่าเป็นนัดที่เท่าไหร่คะที่ได้เจอกันกับ
นัดแรกครับ
นัดแรกเลย
อันนี้เป็นนัดแรกเลย
ครับผม ครับผม หลังจากที่เลื่อนมาเพราะโควิด
อืม อ๋อค่ะ
นะครับ
ผล
มาครับ
อืม
ครับ ก็ศาลท่านก็เอ่อเปิดโอกาสให้เจรจากันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ยังเอ่อยังไม่ลงตัวในบางเรื่องนะครับ
จุดที่ไม่ลงตัวคืออะไรบ้างอะคะ
อืม
อันนี้ตรงผมผมขออนุญาตเอ่อไม่เปิดเผยนะครับ
ทนาย
เนื่องจากศาลท่านท่านท่านขอไว้นะครับ มันเป็นรายละเอียดที่ละเอียดอ่อนนิดนึงครับ
มีมีอะไรพอบอกเล่าได้บ้าง
ก็เนี่ยครับก็อาจจะมีแนวทางที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเอ่อสมประโยชน์กันทั้งคู่นะครับ แล้วก็เดินเดินคู่กันได้ในในสังคมต่อไปนะครับ
แล้วจุดที่สมประโยชน์ที่สามารถคุยกันได้ น่าจะเป็นทางออกที่ได้ที่ที่ที่มีอะค่ะ
แนวทางไหนบ้าง
มีอะไรบ้างคะ
เอ่อก็มีอยู่หลายอย่างครับ แต่ว่าแต่ว่าพี่ถามอย่างนี้ก็คือให้ผมตอบใช่ไหม <laughs> ตอบตอบตอบยังไม่ได้ตอนนี้ครับ ต้องขออนุญาตจริงๆครับ
อืมแต่แล้วศาลนัดอีกทีเมื่อไหร่ยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ
ศาลนัดอีกทีเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะ เพราะว่าต้องอย่างอย่างที่บอกแหละว่าท่านค่อนข้างกำชับว่ากลัวกลัวเรื่องของข่าวเรื่องของอะไรที่จะออกไปในในทางผลเสียกับทั้งสองฝ่ายครับ
อือฮึ
มีการห้ามไหม
อืม
แจ้งกำชับ
ห้ามไปเผยแพร่สื่ออะไร
นนัดนี้ยังไม่ห้าม แต่นัดหน้านี้ไม่แน่
อ๋อ
อืม
ครับ
แนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับ
แนวโน้มค่อนข้างดีครับค่อนข้างดีเลย
ตอนนี้ถือว่าดี
เพราะว่าเอ่ออย่างหนึ่งก็คือได้ได้ปรับความเข้าใจกัน อันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับ
อันนี้ถือว่าได้เคลียร์กันลงตัวที่นัดนี้แล้วสามารถจบได้เลยไหมคะ
ยังต้องไปอีกนัดหนึ่งก่อนนัดนี้ก็แค่อาจจะแค่เกริ่นๆไปก่อนว่าแบบ
เออ เอาเหรอ
เอ๊ะแนวทางจะเป็นยังไง แล้วก็อาจจะต้องไปตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งทั้งสองฝ่ายนะ กลับไปตัดสินใจกันว่าจะเอายังไงกันแน่ จะเดินต่อหรือจะพอแค่นี้หรือจะยังไงอย่างเงี้ยนะครับ
อืม แล้วสมมติว่ามีการเคลียร์หลังไมค์กันได้แล้วเราไม่ต้องขึ้นศาลอีกได้
วัน
ไม่ได้ต้องมาต้องมา
ไหมคะไม่ได้เนาะ อืม
ครับเพราะว่าคดีคดีเนี้ยมันเป็นคดีอาญา
บรรยากาศ อืม
แผ่นดินที่ยอมความไม่ได้ไง
อื
ครับ
ม
บรรยากาศสองฝ่ายที่เจอหน้ากันครั้งแรกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ มาคุกันไหม
ไม่ไม่คุเพราะว่าทางฝั่งของเอ่อทีมผมก็ต้องคุยกันไว้ก่อนว่าแบบเอ๊ะนี่คือเรามาศาลเรามาแสวงหาความยุติธรรมนะครับไม่ได้มาแสวงหาความสะใจหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะไปอยากได้ความสะใจต้องไปที่อื่นนะที่ศาลไม่มีให้นะครับ มานี่คือเรามาเรามาเพื่อจบนะครับ ไม่ได้มาเพื่อมีเรื่องนะครับ อันนี้ก็ต้องคุยกันตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับ
แสดงว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะเพราะว่าหายไปเป็นสองเกือบสามชั่วโมงเลย
อย่างว่าครับคดีนี้มันเป็นคดีอาญาไง
อืม
คือพลาดไปนิดนึงมันก็ไม่ได้มันคืออิสรภาพของทั้งสองฝ่ายนะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับ
เป็นเป็นคดีที่เริ่มต้นจากพนักงานสอบสวน
อืม
ถูกต้องครับ
ดำเนินคดีกับคู่กรณี
ถูกต้องครับ
ข้อหาอะไรฮะ
มีเบื้องต้นมีข้อหาทำร้ายร่างกายไม่เป็นอันตรายแก่กายและจิตใจแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวครับสองข้อหา
อา
ครับ
อืมอ่ะถามเราบ้างดีกว่าค่ะวันนี้ได้มาเจอหน้า
เออ
หรือว่า
นิดพูดนิดนึงความรู้สึกวันนี้ได้เจอคุณท็อป
สะดวกไหมคะ?
ครั้งแรกเนาะ เป็นไงบ้างคะ
ตั้งแต่มีเรื่องกัน
อืม
ก็จริงๆก็ไม่รู้สึก
อืม
อะไรเลยค่ะก็
อืม
ได้พูดคุยกันไหมคะ?
เออได้พูดคุยกันไหมคะ
ไม่ได้คุย
อา
อืม
ค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เขา มีการมาพูดอะไรกับเราหลังไมค์บ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนตัวเราล่ะคะ พอได้เจอหน้าเขา เรามีอะไรที่อยากจะเคลียร์ส่วนตัวไหมหรือยังไง
ไม่มีอะค่ะ มัน มันผ่านจุดที่ตรงนั้นมาแล้วด้วยแหละค่ะ เนาะมันเกือบปีแล้ว
อือฮึ
เดือนหน้าก็ปีหนึ่งแล้วค่ะ
อือฮึ
ถือว่าสบายใจขึ้นไหมคะตอนนี้?
มันแบบ จริง ๆ เหมือนเราอยู่กับบาดแผลตรงนี้มานานเนาะ มันก็เหมือน
อืม
มันก็เครียดมานานเนาะ มันก็
อืม
โชคดีที่มีทนายที่แบบ เป็นคนที่มีความยุติธรรมด้วย แล้วก็เป็นจิตอาสาที่แบบ ฟื้นฟูแบบให้กำลังใจเราด้วยอะค่ะ คือเราเครียดอะไรยังไง เขาก็จะให้คำปรึกษาที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อือฮึ
ตอนนี้มีจุดไหนที่เรากังวลมากที่สุดไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ ขั้นตอนทางกฎหมายอะค่ะ
อือฮึเราคิดว่าในใจแนวโน้มจะเป็นไปอย่างที่เราต้องการไหมคะ
ค่ะ
เราอยากให้ผลออกมาเป็นยังไงอะ วันเนี้ย
<chuckles>
มันมองหน้า
ก็ยังยังยังตอบไม่ได้ก็ก็คือเดี๋ยววันนี้น้องก็คงจะต้องกลับไปตัดสินใจอีกทีนึงนะครับเพราะว่า
แต่ตัวพี่เจมส์ค่ะตัวพี่เจมส์ ค่ะ
ศาลท่านก็บอกแล้วว่าเดินทางซ้ายไปมันจะเป็นยังไงเดินทางขวาจะเป็นยังไงตรงไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอธิบายให้ฟังแล้วเพียงแต่ว่าวันนี้ มันกระทันหันนิดนึงนะครับยังตัดสินใจไม่ได้เพราะนั้นต้องกลับไปปรึกษาพ่อแม่พี่น้องก่อนนะครับว่าจะ จบลงตรงไหนที่ที่ทำให้น้องเนี่ย สบายใจมากที่สุดนะครับ
ค่ะ มีเรื่องของตัวเลขไหมคะพี่เจมส์
สำหรับ อือฮึ
ว่าค่าเสียหายอะไรยัง
ที่
ตัวเลข
ไงเรามีเรียก
เราเรียก
ๆไปไหมคะ?
ตัวเลขอันนี้ผมขออนุญาตไม่เปิดเผยดีกว่าเนาะเพราะมันอยู่ในส่วนหนึ่งที่ศาลท่านกำชับว่า
ค่ะ
อย่าไปให้ข่าวนะอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
สำหรับสองข้อหาที่เราแจ้งเขาไปเขาปฏิเสธหรือว่ายอมรับคะ
แต่ว่าอืม
เออ
ในวันนี้ยังไม่ได้ให้การ
อ
อ๋อ
นะครับ
ืม
ค่ะ
อันนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ไม่ได้ยินว่า
ค่ะ
ทาง เอ่อทางเขารับหรือปฏิเสธหรืออะไรยังไม่รู้ครับ
อือฮึ
ต้องอันนี้ต้องพอดีพอดีคุยเฉพาะเรื่องนี้เฉย
ค่ะ
นะมันยังไม่ใช่นัดครับ
แล้วแล้ว ค่ะ แล้วที่ฝั่งเขาที่บอกว่า เออ จะมีการแจ้งความกลับหรือฟ้องกลับ จริง ๆ มันมีไหมคะพี่เจมส์ ทางฝั่งโน้น
อันนี้ก็มีในเรื่องของหมิ่นประมาท
อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่ก็
อืม
น่าถ้าถ้าจบกันได้คือจบหมดเลย
อ๋อ
อืมแสดงว่าเขายังไม่เริ่มต้นฟ้องใช่ไหมคะ
นะครับ เริ่มแล้วฟ้องไปแล้วแจ้งความไปแล้ว
อ๋อฟ้องไปแล้ว
อ๋อ
แจ้งความตั้งแต่เดือน กุมภา
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือทางอัยการท่านก็ขออนุญาตฟ้องอยู่
อ
อืม
ขออืนุญาตฟ้องเนื่องจากมันเกินกำหนดอะไรเงี้ย
ม อืม
อืม
แต่ว่าถ้าเคลียร์กันจบก็เขาก็จะถอนถอนฟ้องใช่ไหมคะ
ใช่ถอนถอนแจ้งความหมดเลยครับก็คือท่านท่าน
ถอนแจ้งความทุกอย่าง
วันนี้ท่านผู้ประนอมท่านก็แบบอยากให้แบบเคลียร์เคลียร์ให้หมดเลยนะให้จบกันทั้งหมดเลย
อืม
นะครับไม่ไม่ต้องเป็นเรื่องกันต่อนะครับ
อืม
อือฮึ
ทนายเจมส์ครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคน และตอนนี้
ครับ
สังคมรับรู้ และบรรดานักคนเล่นโซเชียลต่างๆ เข้ามาโจมตีทางผู้หญิงตรงนี้เราอยากจะเตือนสังคมยังไงบ้าง
คือพอเป็นข่าวดังแล้วนะครับประชาชนให้ความสนใจเนี่ยนะเวลาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ได้ในขอบเขตนะ
ค่ะ
แต่ถ้าไปพูดอะไรที่แบบว่ามันเกินขอบเขตนะครับถ้าน้องเขาติดใจก็สามารถดำเนินคดีได้แต่ว่าผมบอกน้องมาโดยตลอดเลยว่า สังคมเนี้ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันมีทั้งบวกทั้งลบจะให้เขาคิดในแนวเดียวกับเราจะให้เขาเข้าใจเราทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย อะไรผ่านได้ก็ต้องผ่านครับนะครับแต่ก็ฝากด้วยเพราะว่าฝาก ผู้ที่จะคอมเมนต์เนี่ยนะครับว่าการที่เรา จะคอมเมนต์อะไรใครเนี่ยนะครับ มันมันเป็นบาดแผลลึกที่อยู่ในใจนะครับผมบอกงี้ครับบาดแผลที่อยู่บนร่างกายเนี่ยยังหายได้นะแต่บาดแผลในใจเนี่ยมันฝังแล้วมันฝังเลยคำพูดของเราเนี่ย เจ็บยิ่งกว่าบาดแผลที่อยู่บนร่างกายอีกนะครับเพราะนั้นเนี่ยจะคอมเมนต์ใครก็แล้วแต่ นึกถึงใจเขาใจเราด้วยนะครับ ให้มีขอบเขตนะครับวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์เอ๊ะควรทำอย่างนั้นควรทำอย่างนี้อย่างเงี้ยได้นะครับแต่ไม่ใช่เป็นด่าพ่อล่อแม่เขาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
อืม มันยังมีบาดแผลอยู่ในใจเราอยู่เนาะ
มันก็ ยังเหมือนฝันร้ายทุกวันนะคะ
อือฮึ ทุกวันนี้ยังคงร้องไห้อยู่บ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ยังร้องอยู่เนี่ย
อืม มันมันจะเอาออกไปก็คือยากมากๆเนาะ
อย่างที่บอกอย่างที่พี่เจมส์บอกเลยแผลข้างนอกมันหายหมดแล้วมันเหลือแต่แบบบาดแผลในใจเราแล้วมันเหมือนเป็นแบบ
อืม
บาดแผลที่เราแบบ มันยังรักษาไม่ได้เลยที่ มันยังเป็นฝันร้ายมันยังกลัวยังระแวง
อืม
อันนี้ยังไปต้องไปพบหมอทุก ทุกทุกเดือนอยู่เลย
อืมเป็นหมอ
หมอเขาเป็นเหมือนเป็นโรคหวาดผวาอะไรไปแล้ว
ทางด้าน อ่า
อ๋อ
ก็
ต้องต้องทานยาทุกวันอย่างนี้ไหมคะ
มันก็ไม่ก็คือหมอเขาจะให้ยาคลายเครียดอะค่ะ
อืม
เออแล้วก็แบบต้องกินยาอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเหมือนก็ค่อนข้างกลัวผู้ชายไปเลย
อื
ก็ไม่กล้ามีเรื่องความสัมพันธ์ใหม่กลัวไปเลยอะค่ะตอนเนี้ย
ม
กลัวแบบ
อืม
ถ้าจะเริ่มต้นอย่างนั้นอีกมันจะเป็นยังไงจะเป็นอย่างนี้อีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบมันก็ยังเป็นบาดแผลอยู่
อืม เรื่องนี้ก็ถือว่ากระทบเราแบบใหญ่เหมือนกันเนาะ
มันก็กระทบจิตใจเนอะ อืม
อืมค่ะอยากบอกอะไรกับสังคมไหมคะที่แบบบางคนอาจจะแบบเข้าใจเราผิดเพราะว่า เสพข่าวแบบ ด้านเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆอยากจะบอกว่าทุกคนนะคะแบบเวลาเม้นอะไรเนาะอย่างที่พี่เจมบอกว่านึกถึง สภาพจิตใจของคนนั้นด้วยบางคนสนุกอะเม้นหยาบๆคลายๆ เราไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้พวกคุณเลย คุณดูกรณีเราเป็นกรณีที่แบบเหมือนกรณีศึกษาหรือเป็นอุทาหรณ์หรืออะไรก็ได้ที่เอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองก็ได้เป็นข้อคิดหรืออะไรก็ได้แต่คุณไม่ต้องมาด่าเราเราไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนอะไรให้พวกคุณ คุณด่าเราแบบหยาบๆคลายๆบางทีแบบ ด่าเราทำไมอ่ะ บางคนไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยก็ด่าอะไรเงี้ยอยากให้สังคมมันมีแบบทัศนคติที่มันบวกขึ้นน่ะ ไม่ใช่ทัศนคติที่แบบลบลบต้องด่าต้องอะไรตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บาด
ก็
บาดแผลนี้อยากให้คู่กรณีเขารับผิดชอบเยียวยายังไงบ้างรับผิดชอบยังไงบ้างเพื่อให้เรารู้สึก
อัน อันนี้เป็นเรื่องในอนาคตนะครับ ผม ผมเชื่อว่าถ้ามีการคุยตกลงกันด้วยดี น่าจะ น่าจะ ทำให้ เอ่อ ความปมที่อยู่ในใจมันหายไปได้บางส่วนแหละนะครับ แต่ขอระยะเวลานิดหนึ่งนะครับ
แล้ววันนี้เขาแบบพูด ให้เยียวยาพอสมควรบ้างไหมคะ
<chuckles> ยอย่าง อย่างที่บอกไง วันนี้ก็คือเป็นแค่ครั้งแรกที่เจอกันนะครับ ในนัดหน้าอาจจะมีอะไรที่ดี ๆ ขึ้นก็ได้นะครับ
อือฮึ
แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้แบบคุยอะไรกันที่เป็นจริงเป็นจังมากมายครับ มันเพิ่งเจอกันครั้งแรกอะเนาะ
อืม
ศาลนัดอีกทีเมื่อไหร่นะคะพี่เจมส์วันที่เท่าไหร่
อันนี้พี่เจมส์ยังบอกไม่ได้ครับ เพราะว่าศาลท่านกำชับนิดหนึ่งเลยอันเนี้ย
อ่า
นะครับ
ซึ่งก็จะเป็นที่นี่
คือมันมันมันไป คือข้อเท็จจริงหรือที่อยู่ในศาลเนี่ย จะ จะบอกซ้ายบอกขวาบอกอะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่ได้เลย มันกระทบหมดเลย
อืม
นะครับ ท่านเลยกำชับไว้ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวมันจะคุยกันไม่จบหรือเปล่า อะไรอย่างงี้นะครับ ก็เลยฝากไว้นิดหนึ่งนะครับ เรื่อง เรื่องนักข่าว เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเรามีอะไรอยากจะบอกกับคุณท็อปไหมคะเพราะวันนี้เราเจอเราก็ไม่ได้คุยกันนะเนาะ
อืม
สักนิดนึงไหมคะ
ไม่มีอะไรจะพูดกับเขาเลยค่ะ จริงๆมันผ่านช่วงเวลามาแล้ว
เหมือนระวังทางพี่ แต่แต่ทางทางพี่เจมส์ก็ได้มีการพูดคุยกับคุณท็อปไปเหมือนกันใช่ไหม
ผมคุยกับทนายความครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้คุยกับทางท็อป ทางท็อปก็ไม่ได้มีอะไรกับผมนะ
อ๋อ
ไม่มี ไม่มีอะไรกัน คือผมก็เป็นทนายความนะ ก็คือ ทำหน้าที่อะ ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ ไม่ได้มีอะไรกัน
ก็คือต่างฝ่ายต่างแบบพยายามประนีประนอมเข้าหากันถูกไหมไม่ได้แบบแข็งกร้าวว่าแบบเออฉันไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถูกครับ ก็คือพยายามจะหาทางออกร่วมกันมากกว่า นะครับ เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสบายใจ แล้วก็จบด้วยดีทั้งสองฝ่ายนะครับ คืออย่างว่ามันเป็นคดีอาญาไง มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะละเอียดนิดหนึ่งนะครับ ในการที่จะจบในทางไหนที่จะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย นะครับ
ค่ะ
เอาเรื่องอ่ะทำทำทอย
โอเคขอบคุณมาก
ทอยทอยต่อไหม
ทอยไหม
ครับ
หรือว่าไง
เดี๋ยว
ขออีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน
ที่มีข่าว
ทอยทอย
ขออนุญาตค่ะ
ทอยทอยออกจาก
อืม
ที่มีข่าวลือ
บอก ออก
อ๋อ
เป็นออกมาใน TikTok อะไรเงี้ยพี่
จากคุกแล้วใส่อีเอ็ม ออกม
ยังเลยยังเลยอั
เจมส์
า
นนี้อันนี้เป็นข่าวที่น่าจะมีคนไป
ค่ะ
ไปปั่นกันอะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่รู้นะ
ค่ะ
อืม
ว่าใครเป็นคนไปปั่นยังไม่ได้ออกครับ
อืม ค่ะ
แล้วข่าวมันรั่ว
คือออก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 จากอย่างนี้ก่อนออกจากเรือนจำบำบัดพิเศษไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลเพื่อรักษาโควิดอะนะพอหายออกจากโรงพยาบาลไปที่เรือนจำพิเศษมีนบุรี
ออกจากตรงไหนไปอยู่ที่ไหนคะ อ่า
นี่ออกจริงออกไปที่อื่น
อ๋อ ค่ะอืม
อ๋อแล้วช่วงออกนี่ก็ต้องติด อี เอ็ม อยู่แล้วถูกไหมหรือว่าไม่ต้อง
ช่วงออกนี่ไม่ต้องเลยเพราะเขาใส่กุญแจมือ
อ๋
อืม
แล้วก็เข้าห้องขังไอ้รถขังแล้วก็ไปส่ง
อ
ค่ะอืม
อืมก็คือเป็นข่าวลือยืนยัน
เป็นข่าวลือครับข่าวลือครับ
อืม
ผมยังไม่ได้เตรียมเรื่องไปประกันตัวให้เขาเลยเพราะว่ามันต้องรอ
อ่า
หลักฐานบางส่วน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตอนนี้ไปยื่นศาลก็ยกเหมือนเดิมนะครับเพราะไม่มีข้อเท็จจริงอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม อ๋อ
อืม
ความคืบหน้าทางคดีเป็นยังไงบ้างครับ
เออ
ความคืบหน้าทางคดีผมได้มีโอกาสไปเจอเขาวันที่หกกันยาที่ผ่านมานะครับไปสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
ค่ะ
นะครับน้องเขาก็ยังคาใจเรื่องแบบเอ๊ะยี่สิบแผลจริงเหรออะไรเงี้ย
อืม
ยังคาใจตรงตรงจุดนี้อยู่นะครับก็อาจจะต้อง อ่าช่วยช่วย คลี่คลายข้อเท็จจริงตรงนี้ให้มันยุติให้น้องสบายใจว่าแบบมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับถ้าน้องมองว่าแบบ เออมันมันเป็นเขาจริงๆเขาก็ต้องรับสภาพแหละ นะครับแต่ตอนนี้คือพอข้อเท็จจริงมันยังไม่ยุติและในขณะที่น้องเองก็ยังตอบความชัดเจนไม่ได้ผมเป็นทนายความอ่ะ
อืม อืม
แต่ว่าผมเป็นทนายความจริงแต่ผมยุ่งในส่วนของประกันตัวไงผมยังไม่ได้ยุ่งเขาเป็นในคดีนะครับเพราะนั้นเนี่ย
อืม
จะไปแนะนำเขาเฮ้ยรับเถอะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันมันถ้าเกิดรับนี่เท่ากับว่าสิทธิ์ของเขาเนี่ยหมดไปเลยนะฆ่าคนตายนะพี่
อืม
นะครับถ้าเกิดเขาไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าสมมตินะสมมติเขาไม่ได้มีเจตนาฆ่าแล้วไปยุให้เขารับสารภาพข้อหาฆ่าคนตายเนี่ยครับ มันก็จะตัดอนาคตตัดชีวิตเขาไปเลยอิสรภาพเขาตั้งกี่ปีอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็เลยต้องให้เขาตัดสินใจ โดยที่พิจารณาเยอะๆปรึกษาหลายๆคนปรึกษาทางญาติทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผลทางนิติเวชยังไม่ออกใช่ไหมคะรอ
ยังเลยรออยู่
โหนานเหมือน
อืม
คือตอนแรกบอกว่าสี่สิบห้าวัน
กันเนาะ อืม
ค่ะ
พอครบสี่สิบห้าวันผมไปถามเขาบอกสี่สิบห้าวันทำการ
อื
โอ้โห
ม
มันก็เลย
อีก
เนี่ยมันก็ใช่มันก็เลยเป็นขยักขยักไปอย่างนี้อีกนะครับ
เออ
อืมถ้าผลออกมันก็น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นเนาะ
อืม
ใช่รอผลออกแล้วจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับเราก็จะได้แนะนำแนวทางดำเนินคดีได้ถูกว่าจะยังไง นะครับ
น้องก็ต้องรอไปก่อน
น้องต้องรอไปก่อนครับต้องอดทนครับ
สภาพจิตใจเขาเป็นไงบ้างคะตอนนี้
เพราะว่า
ค่ะตอนที่เจอกันอะไรเงี้ยค่ะ
อยู่ข้างในอืม
อ๋อ
เขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังมีสั่นๆอยู่บ้างนะ
อือหือ
อ่า
เวลาพูดถึงเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือ คือไม่รู้ว่าน้องมันกลัวอะไรนะมันตอนตอนนั้นสถานการณ์ตอนนั้นนะที่คุยกับผมก็ยังสั่นๆมือสั่นร้องไห้ยังมีอยู่
อืม อืม
อืม
นะครับ
เขาปรับตัวได้ยังคะอยู่ข้างใน
เอ่อ น่าจะได้แล้วล่ะ น่าจะได้แล้วล่ะ แต่ว่าตอนแรกมันก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไร
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
ไม่เคยกินข้าวแข็ง ๆ อะไรเงี้ย <chuckles> ไปเจอข้าวแข็งก็แบบ
อื ม
เอ่อ รับไม่ค่อยได้เท่าไร แต่ว่าตอนนี้ก็
กินนอนอีกเนาะ
อืม
ใช่ กินน้อยก็รวมกับคนอื่น อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ก็เลยตอนนี้ก็น่าจะปรับตัวได้แล้วล่ะครับ
ค่ะพี่เจมส์อย่างนี้มันต้องมีในเรื่องของการในเรื่องของแพทย์หมอมามาดูแลหรืออะไรเขามาประเมินให้ไหมคะ
แน่นอนครับ ประเมินอะไรเอ่ย?
แบบว่า สภาพจิตใจเขาอะไรยังไงอะไร
สภาพจิตใจ
ที่แบบว่ายังสั่นๆยังร้องไห้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย อืม ใช่ เผื่อจะมีข้อสรุป
ต้องมีหมอเข้าไปคุย
ที่ชัดเจนขึ้นณเวลานั้นอะไรเงี้ย
เอ
มันมี ปก่ติมีแบบ
อ
ส่วนไหมคะ
นี้ไหมอืม
ไม่ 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 ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ขอในขณะนั้นครับ
อืม
เพราะว่ามัน มันไม่ได้แบบ โอ้โฮ จำไม่ได้เลย เป็น เป็นบ้าไปเลย อย่างเงี้ย ไม่ใช่ถึงขนาดนั้น
อืม
คือน้องอาจจะแบบตกใจชั่วขณะ แล้วทำให้ความทรงจำใน ในระยะเวลาตรงนั้นที่ตกใจสุดขีดอะมัน
อืม
มันหายไป มันลืมไปอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
มันมีแค่ตรงนั้น แล้วเวลาพอนึกถึงมันก็จะ ร้องไห้ร้องห่มอะไรไปธรรมดาครับ
อืมอาจจะต้องใช้เวลา
ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
อืม
นะครับ
ทนายเจมส์คดีน้องแก้วไปถึงไหนแล้วศาลทรัพย์สิน
เรื่อง
คดีน้องเก้านี่ เอ่อ น่าจะเลื่อน เลื่อนนัดโควิดอะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขามาประกันตัวหรือยัง
ยังไม่นัดใหม่
ใช่ ครับ เพราะว่ามัน ศาลท่านมีคำสั่งประทับรับฟ้องแล้วต้องประกันตัวครับ ซึ่งยังไม่มีนัด หรืออาจจะมีนัดกันแล้ว แต่ว่าผมยังไม่รู้ <chuckles> ครับ จำไม่ได้
แล้วของกะละแมที่ศาลจังหวัดนนท์
คดีเยอะจัด
เยอะมาก
คดีเยอะ
ของพี่แมนี่ ของพี่แมนี่ก็คือตำรวจส่งสำนวนให้อัยการแล้วครับ แต่ยังไม่รู้ความคืบหน้าว่า ว่ายังไงครับ
ตำรวจคณะสอบสวนส่งให้อัยการ
อัยการแล้วครับ ใช่ครับ
คดีตอนนี้สำนวนอยู่ที่อัยการ
ทุกคดีที่มีอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุกคดีที่มีอยู่ตอนนี้
ค่ะโอเค
โอเค
อุ๊ย จักรชัยไม่เกี่ยวกับผม